บทที่สองร้อยยี่สิบห้า
ตอนนี้เย่เฉินก็อยู่ในห้องผู้ป่วยกำลังคุยกับเซียวฉางควนและเซียวสุหรันภรรยาของตน ในตอนนั้นเองประตูห้องก็มีเสียงถีบเข้ามา มาหลันผู้เป็นแม่ยายก็โมโหหัวเสียพุ่งเข้ามา พอเข้ามา มาหลันก็หยิบเอาเช็คเงินสดร้อยล้านนั้นขึ้นมาในมือ ทั้งสะบัดมันทั้งด่าออกมาว่า
ไอ้เย่เฉิน แกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ ที่กล้าหลอกฉัน
เย่เฉินก็อึ้งแล้วถามอย่างสงสัยว่า
แม่ครับ แม่พูดเรื่องอะไรครับเนี่ย ผมไปหลอกแม่ตอนไหน
มาหลันไม่สนใจเขาแล้วก็เดินไปตรงหน้าของเซียวสุรันพร้อมกับฟ้องว่า
สุรัน ลูกต้องรีบหย่ากับไอ้คนหลอกลวงคนนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะ ไอ้คนเนี้ยมันคิดไม่ซื่อ มันจะแกล้งแม่ให้ตายเลยเนี่ย
เซียวสุรันก็ถามอย่างไม่เข้าใจว่า
แม่คะ มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่คะ
มาหลันก็เอาเช็คเงินสดนั้นยัดใส่มือของเซียวสุรันและพูดอย่างโมโหว่า
โลกดูเองก็แล้วกัน ไอ้ผัวชั่วของโลกอะมันเอาเช็คเงินสดราคาร้อยล้านหยวนมาให้แม่ พนักงานเก็บเงินของโรงพยาบาลน่ะจะแจ้งความเอาผิดกับแม่ บอกว่าแม่หลอกลวง ฮะ
เย่เฉินก็ใจเต้น ไอ้ ไอ้เช็คเงินสดร้อยล้านนั่นมันเป็นเช็คที่ซ่งวันทิ้งให้ค่าตอบแทนตนเองมานี่นา แม่งเอ้ย น่าจะเป็นเพราะตัวเองเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วไปรวมกับเช็คแสนแปดนั่น จบเฮแน่ๆแล้วทีเนี้ยจะอธิบายยังไงล่ะเนี่ย ในตอนนั้นเซียวสุรันก็หยิบเอาเช็คขึ้นมาดู ใบหน้าก็ดูไม่ได้ขึ้นมาในทันทีและพูดว่า
เย่เฉิน ไอ้เช็คปลอมร้อยล้านเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คุณกำลังทำเรื่องหลอกลวงพวกนี้อยู่เหรอ
เย่เฉินรีบอธิบายว่า
ที่รัก คุณเข้าใจผิดไปแล้ว
เซียวสุรันถามอย่างขมวดคิ้วว่า
เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ คุณอธิบายมาให้ชัดเจน
มาหลันที่อยู่ด้านข้างก็พูดขึ้นมาว่า
ยังจะต้องถามอีกเหรอ ไอ้เช็คปลอมเนี่ย ก็คงจะเป็นอุปกรณ์ที่มันเอาไว้หลอกคนอื่นนะสิไม่ว่า สุดท้ายไม่ระวังเอามาให้แม่ ฮะ โชคดีที่เอาให้ฉันนั้นเนี่ย ถ้าเอาไปหลอกคนอื่นจริงๆแล้วก็ ตำรวจคงจะจับตัวมันไปยิงเป้า ประหารชีวิตซะละมั้ง
พูดจบก็มองไปยังเซียวสุรันและพูดอย่างปวดใจว่า
สูรัน ไอ้คนไม่เอาไหนเนี่ย มันไปหลอกว่ามีเงินร้อยล้าน มันกล้าทำอย่างเงี้ย ลูกยังจะเชื่อมันอีกเหรอ ถ้าลูกไม่หย่ากับมันน่ะ บ้านเราก็คงจะถูกมันทำลายจนสิ้นแน่
เซียวสุรันก็หน้านิ่งไป มองไปยังเย่เฉินและพูดว่า
เย่เฉิน ถ้าคุณอธิบายเรื่องนี้ไม่ชัดเจนล่ะก็ ฉันก็อาจจะพิจารณาว่าจะหย่ากับคุณ คุณจนไปหน่อย ไม่เอาไหนไปหน่อย ฉันก็รับได้หมด แต่ถ้าคุณเดินเส้นทางที่ไม่ถูกต้อง ไปขโมยไปหลอกลวง ฉันอยู่กับคุณต่อไปไม่ได้
เย่เฉินหันหัวมาและพูดอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมว่า
ที่รัก ผมจะบอกตรงๆเลยนะ ไอ้เช็คเงินสดราคาร้อยล้านเนี่ย ผมไปซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ในพิธีศพ ร้านอุปกรณ์ในพิธีศพเหรอ
เซียวสุรันและหมาหลันก็นิ่งไปแล้วถามว่า
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
เย่เฉินก็ได้ถอนหายใจแล้วพูดว่า
พ่อของผมอ่ะเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ผมอายุแปดขวบใช่ไหมล่ะ สองวันก่อนน่ะเขามาเข้าฝันผม บอกว่าอยู่ปรโลกไม่มีเงินใช้ ถูกคนรังแก ก็เลยบอกผมว่าให้ผมเผาเงินไปให้เขาซะหน่อย
พอพูดมาถึงตรงจุดนี้เย่เฉินก็พูดต่ออีกว่า
ผมก็ไม่กล้าที่จะล่าช้า ก็เลยไปถามที่ร้านอุปกรณ์ในพิธีศพ เขาก็เลยแนะนำเช็คเงินสดนี้มาให้ บอกว่าใช้เช็คใบละร้อยล้านหยวนใบเดียวอ่ะ ดีกว่าแบบเมื่อก่อนที่ต้องใช้เงินหลายมัด ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมได้ด้วย ดังนั้นน่ะผมก็จ่ายเงินไปสิบหยวนเพื่อซื้อมันมาแผ่นหนึ่ง คิดว่าคืนนี้จะเอาไปเผาที่ทางแยก ไม่คิดว่าเมื่อครู่จะหยิบผิดไปแล้วเอาใบนี้ให้แม่เราไป
เซียวสุรันถามอย่างสงสัยว่า
ที่คุณพูดมาคือเรื่องจริงใช่ไหม
เย่เฉินรีบพยักหน้าแล้วพูด
จริงแท้แน่นอน คุณลองคิดดูนะ สมัยเนี้ยทุกคนล้วนฉลาดจะตายไป ใครจะมาถูกหลอกด้วยเช็คเงินสดราคาร้อยล้าน เช็คร้อยล้านน่ะแม้แต่พนักงานเก็บเงินยังหลอกไม่ได้เลย
เซียวสุรันครุ่นคิด ที่เย่เฉินพูดมาก็มีเหตุผลบทที่สองร้อยยี่สิบหก เช็คราคาร้อยล้านเอาออกมาก็ไม่น่าจะมีใครเชื่อ เดิมทีก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะเอามาหลอกคนอื่นได้อยู่แล้ว พอคิดถึงจุดนี้สีหน้าของเธอก็ผ่อนคลายลงแล้วเอาเช็คเงินสดยื่นให้กับเขาพร้อมกับพูดว่า
งั้นคุณก็เก็บไว้ให้ดี แล้วตอนกลางคืนก็เอาไปเผาให้พ่อคุณซะ อย่าเก็บไว้อีกเป็นอันขาด ถ้าเกิดเผลอหยิบสลับกันขึ้นมา จะเป็นเรื่องเอาได้
เย่เฉินรีบพยักหน้า
คุณวางใจเถอะ ผมรู้แล้ว ผมจะระวัง
พูดจบก็รีบเอาเช็คเงินสดราคาแสนแปดหมื่นอีกใบออกมาแล้วยื่นให้กับหมาหลันพร้อมกับพูดว่า
แม่ครับ เช็คใบเนี้ยเป็นของจริง เอาไปเลยครับ
พูดไปก็ประจบไปด้วยว่า
ดีนะที่แม่เห็นก่อนน่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ผมเอาใบนี้ไปเผาขึ้นมา พวกเราจะเสียหายเยอะเลย
หมาหลันจ้องเขาเขม็ง ถ้าไม่ได้เห็นแก่เช็คเงินสดนี้ก็คงจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้แน่ ก็ใครจะไปต้านทานพลังของเงินได้ล่ะ พอเอาเช็คนี้ไป เงินที่เหลืออีกแสนหกก็จะตกเป็นของตนเองแล้ว เมื่อมองเธอหยิบเอาเช็คเงินสดไป เย่เฉินก็โล่งอก ตนเองไม่ระวังเกือบจะเกิดเรื่องใหญ่ โชคดีที่สมองของตนเองตอบสนองได้ทัน แต่ว่าจะว่าไปแล้วแม่ยายของตนเองคนนี้ก็ฉลาดจนเป็นโทษ ถ้าเธอรู้ว่าเช็คเงินสดนี้เป็นของจริงแล้วก็ คงจะหัวเสียจนกระโดดออกจากหน้าต่างไปเลย และในตอนนี้ที่เขากำลังโล่งอกอยู่นั้น ทางด้านนอกของห้องผู้ป่วย ก็มีเสียงคนชราพูดอย่างรีบร้อนว่า
ช้างควร ช้างควรลูกแม่ แกเป็นยังไงบ้าง แม่มาเยี่ยมแกแล้ว
เมื่อได้ยินดังนั้น เย่เฉินก็ขมวดคิ้ว จากนั้นเขาก็เห็นนายหญิงใหญ่เซียวยืนค้ำไม้เท้ามากับเซียวฉางเฉียน เซียวไห่หลงและเซียวเวยเวย ทั้งสามคนก็เดินเข้ามาในห้อง นายหญิงใหญ่เซียวเต็มไปด้วยความรีบร้อนและเป็นกังวล ขอบตาแดงก่ำ ดูเหมือนว่าเพิ่งจะผ่านการร้องไห้มา พอเธอเข้ามาก็อดน้ำตาไหลไม่ได้ แล้วรีบเดินตรงไปยังหน้าของเซียวฉางควรที่กำลังนอนอยู่บนเตียง แล้วก็พูดทั้งน้ำตาว่า
ฉางควร แม่รู้ข่าวว่าแกถูกรถชน โรคหัวใจก็กำเริบจนเกือบจะตายไปแล้ว ลูกแม่ ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง
ถึงแม้เซียวซูรันจะไม่ค่อยชอบคนพวกนี้ แต่คิดว่าถึงยังไงก็มาเยี่ยมพ่อของตน ตนเองไม่อาจจะหักหน้าได้ ก็เลยเดินหน้าขึ้นไปพูดว่า
คุณย่าคะ พ่อของหนูไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ อาการบาดเจ็บนั้นน่ะ เย่เฉินได้เชิญหมอเทพซือมารักษาจนหายแล้ว
นายหญิงใหญ่เซียวก็โล่งอกและพูดว่า
เช่นนั้นก็ดี ดีแล้ว ดีแล้ว
เซียวฉางควรก็พูดอย่างเก้ๆกังๆว่า
แม่วางใจเถอะครับ ผมดวงแข็งไม่ตายหรอก
จริงๆแล้วในใจของเซียวฉางควรก็มีอะไรไม่พอใจนายหญิงใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่านอกจากคำว่าไม่พอใจแล้ว ความสัมพันธ์ก็ยังคงมีอยู่บ้าง เพราะถึงยังไงก็เป็นแม่แท้ๆของตน จะให้ไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยได้ยังไง ตอนนี้เห็นแม่ของตนเองเป็นห่วงตนเองมากขนาดนี้ แล้วยังร้องไห้แบบนี้ ในใจของเขาก็ซาบซึ้งไม่น้อย นายหญิงใหญ่เซียวน้ำตาไหลนองและพูดโทษตัวเองว่า
เป็นความผิดของแม่เองฉางควร ที่ปกติแม่ไม่ค่อยจะเป็นห่วงแก แต่หลังจากที่รู้ว่าแกเกิดอุบัติเหตุ แม่ก็เสียใจนะ แม่กลัวว่าแกจะจากไปพร้อมกับการเข้าใจผิด
พูดไป นายหญิงใหญ่ก็ร้องไห้โฮ พูดสะอึกสะอื้นว่า
ฉางควร หลายปีมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าแม่จะไม่เป็นห่วงแก แต่เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะแม่เอาแต่คิดว่าอยากจะให้แกเป็นผู้เป็นคน ก็เลยเข้มงวดกับแก อยากจะให้แกได้เติบโตไวๆแบกรับภาระได้ สิ่งที่แม่ทำมาทั้งหมดอ่ะ แกก็อย่าโทษแม่เลยนะ
เซียวฉางควรก็รู้สึกเจ็บหัวใจขึ้นมา น้ำตาก็ไหลออกมาทั้งสองข้างโดยไม่รู้ตัว ก่อนหน้านี้เขาไม่พอใจนายหญิงใหญ่มาโดยตลอด ว่าทำไมเอาแต่รักพี่ชายไม่รักตนเองเลย ทำไมเอาแต่ให้กำลังใจพี่ชาย แต่ตนเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมด เรื่องนี้กลายเป็นปมในใจเขามาหลายปี แต่ว่าวันนี้ได้เห็นแม่พูดร้องไห้ร้องห่มออกมา เขาก็รู้สึกได้ว่าปมในใจนั้นเหมือนว่ามันจะผ่อนคลายลงไปไม่น้อยเลย